ตรุษจีนอั่งเปาฮะซองแดง แต่ตอนนี้เหมือนแบบ เราให้เรารับจากคนอื่นไม่ได้แล้วเพราะเหมือนเราโตแล้วเหมือนคนที่บ้านเหมือนเขาจะมีความเชื่อว่าแบบถ้าทำงานแล้วอ่ะก็คือจะไม่ได้ซองแดงแล้วจะไม่ได้อั่งเปาแล้วจะต้องเป็นคนให้น้องๆแทนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
พูดถึงโต้องเยาวราชเลยครับต้องไปเยาวราชครับก็อาหารจีนต่างๆแล้วก็เราก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยคนจีนเขากินอาหารที่ค่อนข้างที่จะโหว้าวมากๆเราก็ไม่เคยกินเราก็ได้ไปลิ้มลองที่เยาวราชกันเลยครับ
พูดถึงนึกถึงไก่ เป็ด ครับ เพ <laughs> ราะว่าที่บ้านอาม่าเขาทำตลอดเลยแล้วเขาก็เรียกไปทำทุกเช้าเลย ครับ
ตรุษจีนเหรอครับนึกถึง เป็ด
นึกถึงไหว้เจ้าครับ
อั่งเปาครับ
ขนมเข่งฮะ <laughs> ใช่ไหมอ่ะ ขนมเข่งถูก
ตรุษจีนสำหรับโฟคิดถึงอั่งเปาครับ
ของก๊อฟครับคิดถึงมังกรครับ
สิงโต เชิดสิงโต
เออได้
นะ
นึกถึงกี่เผา ใช่ป่าวะ
ใช่สิ
หัวหมู
สิงโตครับ ใช่สิงโต
เฮ้ยทำไมเราไม่นึกถึงอั่งเปาอ่ะ ลืมอั่งเปาดีกว่าเปลี่ยนจากหัวหมูเป็นอั่งเปาครับ
เอา
ขอให้ มีชีวิตที่ รุ่งเรืองใช่ครับผม
ขอให้ผมวับไปไหนมาไหนได้ จะเป็นอะไรที่ ว้าวมากๆเหมือนเป็นพลังวิเศษที่เหมือนประตูโดเรมอนนะครับเปิดไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ
ขอให้ พ่อแม่ครอบครัวและตัวเราเนี่ยมีความสุขและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ขอให้ มีคนรัก เพิ่มขึ้นแล้วก็คนที่รักอยู่แล้วก็รักขึ้นไปอีกแล้วก็รักกันไปนานๆครับ
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
เงินครับ
<laughs> ชอบอันเนี้ย ขอหลายๆข้อได้ปะ อ๋อขอคน ที่รักเราแล้วก็จริงใจกับเรา
เรื่องเงินเลย
ครับ เงินเดี๋ยวก็ไม่เรายังมีเราหาได้เยอะ
โอเคโอเคโอเค ขอให้ขอพรอีกหลายๆข้อครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอให้คนรักเราทั้งโลก
โอ้แค่นี้ก็รักไม่พอเลยเหรอ
ไม่บอกครับเพราะว่าเวลาขอพรนะครับพูด
ขอให้รวยครับ
ขอให้ขอได้อีกหลายๆข้อครับ
ซื่อซื่อซื่อปุยหลายอ่ะ <laughs> มันเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาจริงๆเราฟังเพลงนี้เราจะนึกถึงตรุษจีนตลอดอ่ะของอะไรพี่ชัยของชัยนาดอหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ละ
นะครับเพลงยายห่วง ความรักรักยังไม่ไปไหน ยังฝังในใจดวงนี้ฝากฟ้าช่วยบอกแทนฉันสักที เหตุผลแค่นี้จริงๆที่หัวใจ ยายห่วง
มิงเชียงมิง เราร้องอย่างนี้หรือเปล่าเทียนมิงมิงเหรอ
เทียนมิง
เออนั่นแหละฮะเทียนมิงมิงนะครับ
วันนี้วันดีตรุษจีนท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์
จริงปะเนี่ย
ให้หนึ่งเพลงไงเพลงอะไรก็ได้
ก็สำหรับเพลงตรุษจีนของปอนนะครับ ก็เป็นเพลงรักรักเพลงง่ายๆ เพลงชิวๆนะครับ เพลงที่แบบทุกคนฟังสบายๆ
เออไม่ต้องบรรยายร้องเลย
ก็คือเพลง <coughs> บีบหลังมือแนบกระซิบเบาๆนั่นแหละครับ พอแล้วครับ
ตาโชตาโชปุยอะไร
หลงเบา
อูโลตาเม
ชง เพลงอะไรไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันแต่ของเอิร์ธหมวยนิคาครับ ชอบมาก
ไม่เคยไม่เคยเกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทันค่ะ อย่าเอาไมค์เคาะหัว
อยากเก็บเวลานี้ไว้จริงๆ ครับผม อยากเก็บเวลาครับ
ของก๊อฟนะครับ อยากร้องเพลงยายห่วงครับ
กุ้งแช่กุ้งแช่
ตุ้งเว้ยบ้า
ตุ้งแช่
เหนื่อยกับมันอ่ะ ตาเจียตาเจียวปู่เย่าหลาย พูดหรือว่าตาเมเคยฟังปะ
ตาชัวตาชัวปุยอะไร อู้รู้ว่าทำไม เคยฟังว่าเกิดไม่ทันเหรอ ก็มวยนี่ข้ามไปในของไชน่าดอ อ๋อรู้สึกแก่เลย
วิน
น้องไม่ทัน
วินร้องเพลง ปองปองฉี ร้อยวันพันปีเลย
เฮงเฮง
เฮงไง คนจีนนะ
จีน
ใช่เฮงเฮง
ซินเจียยุอีซินนี้หัวชายครับผมก็ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมานะครับผม
แฟนคลับที่ชาวจีนด้วยนะครับหรือว่าคนจีนด้วยขอให้มีความสุขมากๆในวันตรุษจีนนะครับ ขอให้พรจากพระเจ้าเป็นจริงทุกๆอย่าง คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ขอให้มีความสุขตลอดไปเลยนะครับ
อยากจะให้ทุกคนนะครับปีใหม่จีนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเฮงเฮงเฮงรวยรวยนะครับที่สิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพแล้วก็มีความสุขกันตลอดปีและตลอดไปเลยนะครับ
ปีใหม่จีนนะครับขอให้ทุกๆคนนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงแล้วก็แข็งแรงนะครับ
สำหรับ ปีใหม่จีนนะครับ อยากจะอวยพรให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็รวยขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ แล้วก็ใครมีเป้าหมายอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างนะครับ
เออซินเจียยู่อี่ซินนี้หัวใช้
สิ มันจะ
ซินเจียยู่นีซินนี่หัวใช้
ใช่ไหมอ่ะมันมีอันอื่นอีกไหมครับ เออ新年快乐ใช่新年快乐新年快乐
ซินเจียยู่อี่ซินนี้หัวใช้
ครับ
<laughs> ได้แค่นี้ฮะ
ครับผมก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับ ปีใหม่จีนนะครับ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ新年快乐ครับ
ครับของคอมนะครับตรุษจีนนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะครับ ประสบผลสำเร็จทุกกิจการเลยนะครับ แล้วก็ให้โควิดผ่านพ้นไปเร็วๆนะครับผม
ซินเจียยู่อี่ชิน
นี่หัวชัย
ชินนี่หัวชัยนะครับ
ครับก็ ในตรุษจีนนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับว่าจะเป็นมีเชื้อสายจีนหรือไม่ก็ตามนะครับนับถือหรือไม่นับถือก็ตามเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆขอให้เป็นปีที่ดีตลอดปีแล้วก็ตลอดไปครับ
恭喜发财ครับ ก็คือให้มีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวย
ขอให้ทุกคนเนี่ยนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมแล้วก็มีความสุขในตรุษจีนนะครับ อันนี้คือแปลให้ไง
เอ้ย
แปลให้ตรุษจีนนี้ขอให้ทุกคนนั้นเฮงๆรวยๆนะครับผม
ครับผม
ใช่ฮะ